โอเคครับวันนี้เราจะไปดูการติดสติกเกอร์ กันนะครับ จริงๆผมมีติดไปแล้วหนึ่งคันนะครับ รุ่นพี่ในกลุ่มเหมือนกัน เป็น อาร์ หก ปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาติด ZX หก คันที่เราขับมากันนะครับ โอเค เราไปดูกันดีกว่านะครับผม ไป ไปดู ZX หก อาร์ ของ พี่พัฒน์นะครับผม คือ ไอ เสียงฝนดังหน่อย มีไฟไหมอะ ฮาราถ่ายคลิป วันนี้ก็ฝนตกก็เลยเลอะนิดหน่อย นิดหน่อยมั้ง เนี่ยเต็มเลยด้านหลัง แต่ข้างๆไม่มีปัญหา มาเจอทางเข้าบ้านเป็นแอ่งน้ำพอดีนะครับ มันก็เลยเละ จริงๆสติกเกอร์ตรงเนี้ยไม่ต้องลอกก็ได้นะครับสำหรับคนที่จะติดนะ แต่พอดีว่าถ้ามันทับไปแล้วอ่ะ มันจะเป็นนูนๆ ขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ สมมติอันนี้เป็นชั้นหนึ่งก็เป็นนูนขึ้นมาแบบเห็นเป็นอีกชั้นหนึ่ง ก็เลยต้อง แล้วแต่คนนะ จะลอกไม่ลอกก็ได้ แต่พี่พัดเขาบอกให้ลอกนะครับผม ก็ตามใจ ตามใจคนจะ คนเอ่อ ให้เราติด เดี๋ยวเรามา ดูขั้นตอนการติดดีกว่าว่าทำอะไรบ้างครับ ตอนนี้จะลอกสติกเกอร์ก่อน เดี๋ยวเราลอกสติกเกอร์ เอ้า ไอ้หลงมึงนี่ เดี๋ยวเราลอกสติกเกอร์ก่อนนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ครึ่งครึ่งข้างซ้ายละ เหลือด้านหลังกับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ที่ ลูกค้านะครับติดมา ก็ถ้าเกิด จะมาติดกับผมนะครับ แนะนำผมขอให้อย่างหนึ่งคือขอให้แกะไอตัวพวกนี้ออกหน่อยนะ เพราะว่ามันแกะยากมาก จริงๆมันจะเสียเวลามากเลยนะไอตัวพวกนี้ ซึ่งถ้าใครที่จะไอ้นี่อยู่มันมันจริงๆมันมันยากนะมันเป็นรายละเอียดที่เล็กนะครับ มันไม่เหมือนชิ้นใหญ่เหมือนฝั่งซ้าย ที่ลอกออกไปนะครับ อันนั้นมันใหญ่มากมันก็ดึงออกง่ายๆครับ แต่พวกเนี้ยคือรายละเอียดมันแหละมันหลายตัวเห็นไหม มันเอาออกยากมาก ซึ่ง มันก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะ แล้วผมเล็บไม่มีด้วยไงที่สำคัญ เล็บน้อยมาก แกะยากนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะถ่ายอินเสิร์ตพอพอประมาณแล้วกัน เราไปดูตอนเสร็จดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไง โอเคไป
I know why they hating on me, so I switch spots.
Never running out of fuel, so fuck a pit stop. I've been ballin' since a youngin', so I take shots. She just wanna fuck me cause she know I get guap. I hit the jackpot, you a mess.
โอเคครับ นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับผม อันนี้เป็นด้านหน้า อันนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อ ทางข้างชิวนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนอีกส่วนหนึ่ง ส่วนอันนี้จะเป็นด้านข้าง ด้านข้าง อันนี้ก็จะเป็นน่าจะทางด้านล่างละ ทางอกครับ เดี๋ยว ตอนนี้ก็ลอกสติกเกอร์อยู่ ชอบมากเลยเบอร์เจ็ดลายเนี้ยสวยมาก ลายเหมาะกับ ZX หกมากเลยลายเนี้ย เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูครับ เป็นแบบนี้เลย ออกมาประมาณนี้ เราดูตัวจริงทีว่าตัดกับล้อทองหรือว่าเข้ากับล้อทอง นี่นี่ล้อทอง นี่โอเคประมาณนี้ ไปทำต่อดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้รถก็ติดสติกเกอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวพาดูรอบคัน ถือว่าได้รีวิวงานที่พ่อติดด้วยนะครับผม โอเค มาเราเราชมรอบคันเลย ลายนี้เป็นลายที่เอ่อคนไม่ค่อยติดกันนะ พูดถึงก็มีอยู่คันเดียวที่เห็นที่ถามที่ร้านทีทีนะ ชื่อลายมันชื่ออะไรวะ ทีทีอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ผมว่ารายละเอียดของลายเนี่ยสวยเลย เป็นรถแข่งเลย เดี๋ยวแปะรูปเดิม แปะรูปเดิมเสร็จแล้วก็แปะอันนี้ที่เสร็จแล้วที่ถ่ายไว้นะครับ จริงๆก็ดูมุมนี้ก็ได้ โอเค เดี๋ยวมาดูตั้งแต่ข้างหน้าเลย ไล่ข้างหน้ากัน อันนี้เพิ่งติดเสร็จสดๆร้อนๆเลย ตรงนี้จะ เอ่อ เดี๋ยวเล่าอุปสรรคก่อน เล่าอุปสรรค มันมีปัญหา ไม่เชิงว่าเป็นปัญหาหรอก คือชิวในแบบอ่ะ มันเป็นชิวเรียบนะครับ อันนี้จะเป็นชิวคาร์บอน ก็ต้องมาตัดแต่งอีกทีนึง ส่วนด้านหน้าเป็นสองชั้นนะครับ เห็นไหม จริงๆอ่ะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นของรุ่นตรงรุ่นอ่ะ มันจะขึ้นได้ประมาณนี้นะครับ จะปิด ปิดส่วนตรงนี้พอดี อ่า จะปิดส่วนตรงนี้พอดี ทำให้เวลาเราหมอบเราก็จะเห็นแค่ฝั่งข้างหน้าแบบนี้ อืม แต่คราวเนี้ย ก็ต้องแก้ปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลย ได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนชุดหน้าอะไรก็ติดปกติเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็นสติกเกอร์ ติดกับสีชิ้นเดิมทุกอย่าง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสปอนเซอร์นะครับ สปอนเซอร์พวก ต่างๆ ก็อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร ลายปกติ โอเค ส่วนที่จะยากสำหรับติด ZX หก อย่างหนึ่งก็คือเห็นไหมครับ มันจะเป็น เว้าค่อนข้างเยอะ แล้วจะมีจุดจุกจิกเยอะมากนะครับ อ่า จะเยอะกว่าทุกรุ่นที่เคยติดมาเลย ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอ้ย ไม่ใช่ ซี บี อาร์ เออ ใช่ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ แล้วก็ อาร์ หก นะครับ อันนี้จะโค้งค่อนข้างเยอะ แล้วมันจุกจิก หลายอย่างนะครับ ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ ตรงด้านข้างฝั่งนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับ มันเลยแบบว่าหลายส่วนมาก ส่วนตรงนี้นะครับ เราก็ ตัดแต่งได้นะครับ ตรงนี้เราก็ตัดแต่งไปให้มันเข้ากับตรงนี้ครับ เพราะว่าถ้าเราถอดครอบถังเนี่ย เรากลัวว่า ผมกลัวว่ามันจะมีปัญหานะครับ แต่จริงๆมันทำได้นะครับ แต่มัน มันมีปัญหาแค่ตรงนี้จุดเดียว ก็เลยโอเค พอแก้ได้นะครับ เหมือนเดิมเนียนปกติเลย นะครับ โอเค ก็ปกติเนียนทุกอย่าง นี่ก็ประมาณนี้นะครับ คันนี้รีวิวไปแล้วนะครับ แล้วก็ ทำคลิปขับไปแล้ว แล้วก็ คันนี้สำนัก จูน เอส บี เค ผมก็ระบุไปแล้วเรียบร้อยคลิปที่แล้วนะครับ ว่าจูนอะไรมาบ้าง เปลี่ยนอะไรอะไรไปบ้างนะครับ ดูรถพี่แกดิ รถพี่แกวิ่งน้อยมาก แค่ เก้าพัน แปดร้อยห้าสิบเจ็ด โลเอง นะครับผม โอเค ของแต่งอะไรผมก็มีคลิปหลังๆแล้ว ท่อ โอเค ผมก็พามารีวิวงานติดแบบนี้นะครับผมก็ ใช้เวลา วันกับอีกครึ่งนะครับ นานอยู่นะ เพราะว่าไม่เคยติด ZX หก แล้วก็ไม่ไม่ คือดูแบบไม่ค่อยออกนะครับ ว่ามันติดส่วนไหนบ้าง ก็งงอยู่สักพักหนึ่ง แต่อันนี้เรียบร้อยเสร็จทุกอย่างเก็บงานให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ นี่นะครับ ก็ฝากเพจ แซด ที อาร์ Sticker ไว้ด้วยนะครับ เพจของผมเอง นะ เป็นตัวแทนจำหน่ายของร้าน ที ที นะครับ แล้วก็รับติดด้วย รับติดด้วย แล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายสติกเกอร์ จากร้าน ที ที นะครับ ที่สาขาโคราชก็เนี่ยครับ ถ้าใครสนใจอะไรก็ทักมาในเฟซผมได้ แล้วก็ ไปกดไลค์กดแชร์เพจผมด้วยนะครับ เพจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวดูว่าเราจะทำอะไรกันต่อ จริงๆคันนี้ที่ลงรูปไปไม่ไม่ไม่ใช่รถผมรถรถพี่นะรถพี่ เออลงลงเรียกอันนี้ไปเฉย อ่าก็ประมาณนี้นะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบาย
You, you won't get it for free. But I don't pay them no mind. They trapped in their own head, I know they can find. Cause niggas been hating, I know that they cry. They wanna hang out, but I know they not some. It's a pretty boy gang around here, you can't hate. I just for your bitch, she call me Johnny Dang. She love how I move and I love my tang. I kill all of these dudes and I don't even bang.